ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย มีมงคลสูตรบทหนึ่งว่า มาตาปิตุอุปฐานัง เอตัมมังคลมุตตมัง แปลถอดความว่าการบำรุงมารดาบิดา เป็นมงคลของชีวิตอย่างยิ่ง ว่ากันว่า บุคคลผู้เป็นมารดาบิดานั้น มีความปลาบปลื้มใจ โบราณกล่าวไว้ว่ามีลูกเหมือนปลูกโพ เมื่อใหญ่โตจะได้พึ่งพา พ่อแม่ เลี้ยงลูกมาก็ไม่เคยคิด โตไปนี่พ่อแม่แก่แล้วนะลูก ดูเลี้ยงดูพ่อแม่นะ ยามแก่ชรา ยามแก่เจ้า ยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ยามประสบสิ่งหนึ่งซึ่ง มีเมตตา หวังลูกยาคอยดูแล ให้ชื่นใจ เป็นความชื่นใจของชีวิต ลูกที่มีความกตัญญูกตเวที พ่อแม่บอกไม่ได้ แต่ว่าเป็น ความรู้สึกที่ลูกพึงรู้เอง น่าดีใจและน่าอนุโมทนา กับคุณ อารุสาตันนะไพบูลย์ และคุณละไมลาภสิริโสภา ทั้งสองท่านนี้ มีเชื้อสายของความกตัญญูกตเวทียิ่งนัก รู้ซึ้งถึงความลำบาก พ่อแม่ลำบาก หาเงินหาทองให้ส่งเสียให้เรียนจนประสบความสำเร็จ อีกท่านหนึ่ง คุณละไมท่านเป็นลูกของใต้กงเรือ อยู่นู่นเกาะมุกละไม ห่างจากอำเภอกันตัง1 ชั่วโมง ใต้กงเรือ อยู่ที่เกาะ ก็มีหน้าที่หาปลาและไปส่งที่ฝั่ง มีลูกหลายคน แม่บอกลูกว่าต้องขยันเรียนนะลูก ถ้าไม่ขยันเรียนนะเราก็จะต้องอยู่ที่เกาะอย่างนี้ จึงกลายเป็นความขยัน ฝ่าฟันทุกอย่าง ไปอยู่ที่โรงเรียนประจำแล้วก็ประสบความสำเร็จมาเรื่อยมาเรื่อย ตั้งความหวังไว้ เป็นไปตามความหวังทุกประการ ดังบาลีว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์หรือคนสำเร็จได้เพราะความเพียรดังกล่าว วันนี้เป็นวันเกิดของท่านทั้งสอง คุณอรุสา และคุณละไม เป็นที่ชื่นใจของพ่อแม่ ความกตัญญูกตเวทีเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีพ่อแม่คนไหน ที่ประทับใจเท่ากับ ลูกกตัญญูกตเวที เห็นลูกมาก็มีความรู้สึกว่า ลูกมาแล้ว ไปอยู่ที่ไหนไหนไหน เมื่อกลับมาก็ชื่นใจ อรุสานั้น ท่านไปอยู่ทั่วเกือบทั่วโลกสวิตเซอร์แลนด์ก็ไป ท้ายสุดก็ไปจีน แต่ก็ยังมาหาแม่เสมอ มีความสุข อยากให้พ่อให้แม่ มีความสบายใจ ถามไถ่ทุกอย่าง ซักผ้าเองไหม ทำกับข้าวเองไหม กวาดบ้านเองไหม ทำนู่นทำนี่เองไหม และก็บริหารจัดการให้พ่อให้แม่อยู่อย่างสุขสบาย ไม่มีสุขใด เท่ากับความกตัญญูกตเวที ขอคุณอรุสาก็ดี คุณละไมก็ดี ประสบความสำเร็จในชีวิต สิทธมัตถุ สิทธมัตถุ สิทธมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนตมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จแก่คุณอนุสาและคุณละไมด้วยเถิด